สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กันในอีเวนต์ Xmas 2023 Turbo Round 1 นะฮะ ซึ่ง ถึงจะบอกว่า Round 1 ก็เถอะนะฮะ แต่ว่า รอบนี้นี่รอบการแข่งขันของ Round 1 นี่ก็คือ Round 2 นะฮะก็คือรอบที่ 2 ของอีเวนต์รอบแรกนะฮะ <laughs> ประมาณนี้อย่าสับสนนะฮะ อย่าสับสน มันชื่ออีเวนต์มันคือ Xmas 2023 Turbo Round 1 นะฮะ แต่รอบการแข่งขันเป็นรอบที่ 2 ของ Round 1ขออนุญาตย้ำนะเผื่อใครงงนะฮะอ่ะโอเค วันนี้เราอยู่กับคุณ Green Alert นะครับผมเป็นโซเวียตสีเขียวที่ฝั่งซ้ายล่างนะ ส่วนตรงนี้นะครับคู่ต่อสู้ของเขาคุณอัลวินเทนะเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะ สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะครับ <coughs> ซึ่งอยู่ใน map Industrial Strength เช่นเดิมนะฮะเหมือนกับเกมเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะฮะก็เกมก่อนหน้านี้แหละมันก็ความหมายเดียวกันเลยวะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้นะครับฝั่งสีน้ำเงินพยายามที่จะสร้าง engineer ออกมาเพื่อที่จะไปยึดบ่อน้ำมันนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสีเขียวเอาหมีมาสกัดกั้นไว้ก่อนนะแล้วในตึกนี่เป็น Flak Trooper ด้วยนะที่เข้าประจำการนะครับโอเค engineer ออกมาแล้วนะฮะทางสะดวกครับเข้าไปแล้วเรียบร้อย เยี่ยมมากเลยนะอย่างนี้ต้องสร้างทหารจักรวรรดิมาเคลียร์ตึกเพิ่มเติมนะ เอาได้ทหารเกณฑ์ไปนะคราวนี้ แล้วคนนี้ว่าไง ออกมาปุ๊บสลับไปใช้ดาบเคลียร์ ไม่เคลียร์แต่ปืนยิงโอเคตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยชัดเจน นะฮะแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเขียวก็ส่งหมีเข้าไปแล้วนะฮะเอาไป scout ดูนะว่าเอ๊ะสีน้ำเงินเขาเรียกอะไรบ้างนะมีทหารออกมาแล้วแลกเลือดกันกับหมีเรียบร้อยนะครับ โรงรถก็กำลังตามมานะฮะตรงนี้เป็นประตูขึ้นมาก่อนนะ ประตูขึ้นมาเสร็จปั๊บก็ค่อยขึ้นโครงอย่างอื่น <laughs> เป็นภาพที่น่าฉงนอยู่ โอเคตรงนี้ว่ายังไง มีทหารวิ่งเข้าตึกไปแล้ว1 2เรียบร้อยครับเคลียร์ตึกได้โอ้โหเด้งขึ้นมาบนหน้าผา อันนี้ไม่ทราบว่าเด้งขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรนะฮะอาจจะเป็นเพราะแรงถีบของทหารญี่ปุ่นก็ได้นะฮะ โอเคช่างมันรู้แต่ว่าตอนนี้นะฮะการาจโรงรถนะฮะบริเวณกลางแมปนี้ฝั่งสีเขียวก็ยึดไปได้แล้วนะทำให้ยานเกราะของเขานี่ จากที่ OP อยู่แล้วก็จะ OP ขึ้นไปอีกนะเพราะว่ามันจะ regen เลือดตัวเองได้นะส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวว่ายังไงฮะ โยนระเบิดขวดอัดเข้าไปเลยครับกะจะทำลายตึกหลังนี้ให้ได้นะฮะ แล้วยังไง แต่สีเขียวก็ไม่ยอมนะครับส่ง engineer มาเพื่อยึดบ่อน้ำมันของสีน้ำเงินนะฮะตรงนี้ของใครเนี่ยอ๋อตรงนี้ของสีเขียวด้วยเช่นกันนะฮะ โอ้ โอเคเขียวแล้วตรงนี้ก็ของสีน้ำเงินแต่กำลังจะเป็นของสีเขียวนะเมื่อกี้ผมเห็น Bullfrog มันยิงอะไร น่าจะเป็นเทงงุนะฮะ ใช่ไหมไม่ใช่แต่ว่าตรงนี้นี่ยานขนส่งโดนช็อตอยู่นะจริงๆนี่ส่งแมงมุมเข้าไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องช็อตให้มันเสียเวลานะครับ คือยังไงยานขนส่งมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอย่างนั้นแหละฮะเรียบร้อยโอเคมีเทงโงเข้ามา จะมา deny หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะรู้แต่ว่าข้างในนี่น่าจะมีทหารอยู่นะฮะ ไหม โอเคเป็น Tank Buster นะ จับเข้าตึกปุ๊บ แล้วก็บึ้มพลีชีพไปโอเคแมงมุมออกมาก็โดนยิงตายไปเลยนะโดยทันทีนะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวเข้ามาอย่างเดือดเลยนะครับเป็น Sickle 3ตัวนะครับยิงสู้กับรถเก็บแร่แล้วก็เทงงูด้วยนะฮะ แต่ว่ารถเก็บแร่นี่ยังไงครับโอเคยิงเท่าที่ยิงได้แล้วตรงนี้เอา Sickle โดดขึ้นไปข้างบนอีกโอ้โห แล้วอย่าลืมนะว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยเขายึดโรงรถแล้วนะ Sickle มัน regen เลือดได้นะครับจังหวะนี้ ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ น่ารำคาญขึ้นไปอีกนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินจังหวะนี้ก็ลักลอบเข้ามานะครับยิงรั้วแล้วไงครับรั้วไม่แตก นะฮะ แต่ตรงนี้เอาสีเขียวกลับมาเคลียร์เลยนะครับ โดนทั้ง Sickle โดนทั้งระเบิดขวดนะฮะเรียบร้อยครับแตกบึ้มไปแล้วนะ ตรงนี้ว่าไงทหารเกณฑ์ปาระเบิดขวดอัด Tank Buster เลยครับ damage เข้าเยอะกว่าใช้ปืนยิงอีกนะฮะจังหวะนี้ ก็เรียบร้อยครับโดนไฟคอกตายคารูนะ ไม่ยอมออกมานะครับจริงๆออกแล้วไม่ออกนี่ก็มีค่าเท่ากันนะก็คือยังไงก็ตายอยู่ดีนะฮะ โอเคตอนนี้ฝูงบินฝั่งสีน้ำเงินมาเติมนะครับแต่ก็น่าจะสู้สีเขียวไม่ได้อยู่ดีนะฮะ แล้วคือ Sickle เนี่ยมันเป็น unit ที่ OP มากเลยนะณสถานการณ์แบบนี้นะครับ คือ พอมันใกล้ตายเขาก็จะสั่งให้โดดขึ้นมาบนนี้นะเพื่อซ่อมแซมตัวเองนะครับ เพื่อหนีจากการโจมตีนะประมาณนั้น แล้วพอพร้อมรบก็ส่งออกไปใหม่นะฮะนี่ไงเลือดมัน regen ได้นะมีรูปประแจขึ้นนี่ก็คือซ่อมแซมตัวเองได้นะ แต่ตรงนี้นี่เทงงูโอ้โหโดนอย่างเดือดเลยฮะ โดน stun ไปด้วยนะครับเคลื่อนที่ไม่ได้แต่โจมตีได้อยู่นะและในบ้านฝั่งสีน้ำเงินนะครับยังไงฮะเนี่ยโอ้โห เพราะสีน้ำเงินนี่แทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ แล้วดูทรงแล้วฝั่งสีเขียวนี่ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้น tier 2ด้วยเอาระเบิดตุ้มมีแมงมุมออกมา จับสลับ skill ไปเป็น stun เลยนะพอแมงมุมตัวนี้ออกมาปั๊บนะฮะตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเอาขาย MCV ทิ้งแล้วนะครับวัดใจสุดๆเลยนะคิดว่าตังค์น่าจะหมดนะ แต่ก็ยังจะยื้ออยู่นะครับไม่ไหวแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> ดูทรงยังไงก็แพ้นะฮะ ฐานออกมาก็โดนยิงไปอีกนะฮะโอเคตรงนี้ snipe ไปที่โรงไฟฟ้านะครับแล้วก็ตูมอ๋อยังไม่ตูมนะ แล้วโอเคอันนี้ตูมแล้วครับเรียบร้อยครับผม อัลวินเท has been defeated นะฮะเพราะเขากดออกเกมนะครับยอมแพ้แล้วนะฮะ สรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Green Alert ฝั่งสีเขียวนะฮะ ยังคงไว้ซึ่งฝีมืออันร้ายกาจของตัวเองอยู่นะครับคุณ Green Alert แล้วคุณดูจำนวน unit นะฮะคือเยอะมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมอยู่แล้วนะแต่ว่าช่วงนี้นี่ก็ลงมา เท่าๆกันอยู่นะแล้วก็กลับไปเยอะ อีกครั้งนะในช่วงกลางเกมยันท้ายเกมเลยนะฮะ สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่แต่ทรัพยากรนี่ก็โอ้โหขี่กันมาเลยนะแล้วก็มาแยกกันช่วงนี้นะฮะ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปเลยเลยครับขอบคุณครับ